สวัสดีครับคุณผู้ชมผมอยู่ในรถ Toyota Fortuner TRD นะครับคันนี้มาติดตั้งในส่วนของระบบจอตรงรุ่น Android นะครับนอกเหนือจากนั้นยังเดินข้ามระบบเสียงของ JBL ติดตั้งเป็นระบบเสียงใหม่ทั้งหมดเลย คันนี้ติดตั้งเป็นชุดอัปเกรดที่มี sub box Mercury DSPM นะครับสามารถปรับจูนเสียงและบอกได้เลยว่าเสียงดีกว่าเดิมแน่นอน คันนี้คู่หน้าเป็น Mercury รุ่น C62 คู่หลังเป็นแกนร่วม ทุกอย่างเข้าช่องเดิมของรถทั้งหมดติดเข้าไปอย่างสวยงาม นอกเหนือนั้นรายละเอียดที่ได้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวไปดูการใช้งานแล้วก็ไปฟังเสียงกันครับ
Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over Durin's son. If this is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. High. And if we should die tonight, then we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าตำแหน่งนักร้องนี่อยู่ตรงกลางคอนโซลรถเลยครับผมถึงก็ต้องชะเง้อดูว่ามีลำโพง center หรือเปล่านะครับ ในส่วนของการปรับจูนเนี่ยบอกกันเลยว่า sub box Mercury ตัวนี้นะครับที่เป็น DSP Amp 4 Channel ในตัวเนี่ยปรับเสียงได้ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็ตั้ง Time Alignment ตำแหน่งนักร้องเบสนี่มาแบบมาด้านหน้าเหมือนเรานั่งในฮอลฟังเพลงนะครับหรือนั่งในห้องฟังเพลงแบบมีนักร้อง ตำแหน่งอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ฟังดีมากๆ แล้วก็ไม่บาดหูนะเป็นลำโพงที่ฟังสบายด้วย แล้วก็เป็นชุดโปรโมชั่นเซตนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ บวกกับจอ Android ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งลงในรถ Toyota Fortuner ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าเป็นตัวธรรมดาหรือว่า TRD นะครับเนี่ยครับ ก็ระบบมีให้เล่นอย่างมากมายตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็น RAM 6 ROM 128 นะครับ ก็รองรับในส่วนของ JOOX Spotify MX Player นะครับ Netflix นะครับ ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยฮะเรียกได้ว่าเล่นได้ครบครันจริงๆ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังมี Play Store นะครับ กดเข้าไปก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ ในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ จะใช้ในส่วนของกล้องมองหลังเดิมของตัวรถนะครับ นี่ครับ ใช้กล้องเดิมของตัวรถแบบนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่เรียกว่าเล่นได้ครบเลยนะครับ อยากเล่นเพลงอะไรก็เล่นได้หมดนะครับ อ่าฮะนี่กลับเข้ามาที่ YouTube นะครับ นี่ฮะ multifunction ที่พวงมาลัยใช้งานได้ครบนะครับ นอกเหนือจากนั้นตัว Mercury เนี่ยตัว DSP ตัวนี้ยังมีหน้าจอมาให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือก Memory ได้นะครับ ที่เราปรับจูนไว้ให้นะครับ Mem 1 Mem 2 Mem 3 จะฟังทั้งคันก็ได้ หรือจะเน้นตำแหน่งคนขับ ฟังเพราะๆในรถก็เลือกได้นะครับนอกเหนือจากนั้นปรับเพิ่มเบสลดเบสของตัว sub เนี่ยปรับผ่านหน้าจอ DSP ตรงนี้ทั้งหมดเรียกว่า ติดตั้งชุดอัปเกรดลำโพงหน้าหลัง bass box แต่ได้ amp 4 Channel กับ DSP พ่วงเข้าไปด้วย ดังนั้นคุณภาพเสียงที่ได้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ฝากเอาไว้เลยนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากติดตั้งระบบเสียงดีในรถของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากติดตั้งชุดอัปเกรดเสียงดีแบบนี้เข้าไปในรถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทร 02 ครับ 3834555 นะครับ หรือว่า at sign นะครับ ตามด้วย Mirage Audio นะครับ add Line มาสอบถามชุดโปรโมชั่นได้นะครับ วันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะครับ กับจอตรงรุ่น Toyota แล้วก็ชุดลำโพงเสียงดีจาก Mercury วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, you know it's on a city burn out. And I see fire, feel the heat upon my skin. And I see fire, and I see fire burn over on the mountainside.